สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ ในปี สองพันเจ็ด ครอบครัวเพอร์ตี ซึ่งเป็นครอบครัวชาวอเมริกัน ครอบครัวนี้มีกันทั้งหมด สี่ คนพ่อแม่และลูกอีกสองคน นั่นก็คือวิลเลียมเพอร์ตีจูเนียร์อายุ ห้าสิบ ปี เขาเป็นนายแพทย์ที่ประสบความสำเร็จ เจนนิเฟอร์ฮอกเพอร์ตี ภรรยาวัย สี่สิบแปด ปีของเขา เธอมีอาชีพเป็นพยาบาลเด็ก และลูกสาวสองคนของทั้งคู่คือ เฮลี่วัย สิบเจ็ด ปี และมิเคล่าวัย สิบเอ็ด ปี เจนนิเฟอร์และวิลเลียมพบกันครั้งแรก ในขณะที่ทั้งคู่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเด็กแห่งพิตต์สเบิร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และหลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ได้ตกลงแต่งงานกัน เฮลี่อดีตนักเรียนเกียรตินิยมที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย และเธอวางแผนที่จะเดินตามรอยพ่อแม่ของเธอ เพื่อเรียนแพทย์ที่ดาร์เมาท์ในฤดูใบไม้ร่วง มิเคล่าเป็นเด็กสาวที่เงียบๆชอบทำสวนและชอบทำอาหาร ครอบครัวเพอร์ตีอาศัยอยู่ในย่านชานเมืองที่ร่ำรวยของเมืองเชสเชียร์ในรัฐคอนเนตทิคัตในสหรัฐอเมริกา และใช้ชีวิตตามปกติในช่วงสุดสัปดาห์ ในเย็นวันหนึ่งของฤดูร้อน ก่อนที่จะกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่ง เกี่ยวกับอาชญากรรมที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องช็อก ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมปี สองพันเจ็ด เจนนิเฟอร์ได้เดินทางไปกับลูกสาวคนเล็กของเธอ เพื่อไปที่ร้าน Stop and Shop เพื่อหาของ ในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังช้อปปิ้งอยู่ พวกเธอก็ได้พบกับชายวัย ยี่สิบหก ปีที่ชื่อว่าโจชัว ในเวลานั้นโจชัวยังอยู่ในช่วงควบคุมความประพฤติจากข้อหาอาชญากรรมก่อนหน้านั้น และมีรายงานว่าเขามักจะเข้าไปในบ้านของคนที่มีฐานะร่ำรวย เพื่อหวังทรัพย์สิน และหลายคนเชื่อว่าเขามีความสนใจในมิเคล่า ตามคำกล่าวที่โจชัวได้กล่าวภายหลังว่า เขาคิดว่าครอบครัวเพอร์ตีมีบ้านหลังใหญ่โต และมีรถที่ราคาแพง ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขา ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม เขาอ้างว่าเขาได้วางแผนที่จะเข้าไปในบ้านของครอบครัวเพอร์ตี เพื่อหวังทรัพย์สินภายในบ้าน ก่อนตีสามของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม โจชัวกลับไปที่บ้านของครอบครัวเพอร์ตี โดยมีสตีเวนเฮย์ไปด้วย เมื่อมาถึงพวกเขาได้พบกับวิลเลียมซึ่งนอนหลับอยู่บนโซฟาในห้องอาบแดด โจชัวจึงเข้าไปในห้องใต้ดิน ผ่านประตูที่ไม่ได้ล็อก แล้วหยิบไม้เบสบอลที่เขาพบอยู่บนบันไดของห้องใต้ดิน จากนั้นเขาก็เข้าไปในห้องอาบแดดที่วิลเลียมนอนอยู่แล้วลงมือทันที จากนั้นโจชัวก็ใช้เชือกมัด หลังจากนั้นโจชัวและสตีเวนก็พาเจนนิเฟอร์ภรรยาของวิลเลียมและลูกๆของเธอไปไว้ในห้องนอน ทั้งสองได้ใช้เชือกมัดไว้เช่นกัน หลังจากนั้นโจชัวและสตีเวนก็ค้นหาทรัพย์สินที่มีค่าทันที ข้าวของภายในบ้านถูกรื้อค้นกระจัดกระจายไปทั่ว ระหว่างที่ค้นหาทรัพย์สินทั้งสองก็ได้พาวิลเลียมไปไว้ในห้องใต้ดิน แล้วก็ค้นหาทรัพย์สินต่อ หลังจากค้นหาอยู่นานโจชัวและสตีเวนก็พบกับบัญชีเงินฝากของครอบครัวเพอร์ตี ซึ่งในบัญชีนั้นมีเงินฝากจำนวน สามถึงสี่ หมื่นดอลลาร์สหรัฐ เมื่อประมาณเวลา เก้าโมงของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม สตีเวนพาเจนนิเฟอร์ไปที่ธนาคารใกล้ๆบ้านของครอบครัวเพอร์ตี เพื่อที่จะให้เธอถอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เมื่อไปถึงที่ธนาคาร สตีเวนบอกว่าเขาจะรอเธออยู่ในรถ เจนนิเฟอร์ใช้โอกาสนี้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พนักงานของธนาคารฟัง และพนักงานจึงแนะนำให้เธอไปที่ผู้จัดการของธนาคาร หลังจากนั้นผู้จัดการของธนาคารก็โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้จัดการของธนาคารเล่าว่าเจนนิเฟอร์รู้สึกตกตะลึง ในขณะที่เธอถอนเงินและขอความช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าคนอื่นในธนาคารจะมองว่าเธอก็ดูสงบดี ไม่มีอาการตื่นตระหนกใดๆ แม้จะมีการโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ล้มเหลวในการสกัดกั้นสตีเวน ซึ่งเขาใช้รถของครอบครัวเพอร์ตีในการขับมาที่ธนาคาร ขณะที่สตีเวนพาเจนนิเฟอร์ไปที่ธนาคาร โจชัวก็อยู่กับมิเคล่าที่บ้านของครอบครัวเพอร์ตี และโจชัวก็ได้ทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดกับมิเคล่า และเขาได้บันทึกไว้ในโทรศัพท์ของเขา เมื่อสตีเวนและเจนนิเฟอร์กลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้ลงไม้ลงมือกับเจนนิเฟอร์อีกครั้ง และเมื่อวิลเลียมได้ยินเสียงภรรยาร้อง เขาจึงตะโกนขึ้นมาจากห้องใต้ดิน แต่มีใครคนใดคนหนึ่งตะโกนบอกเขาว่าไม่ต้องกังวล ทุกอย่างจะจบลงในอีกไม่กี่นาที ต่อมาวิลเลียมสามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการได้ เขาจึงรีบออกมาจากบ้านแล้วคลานไปที่ลานจอดรถของเพื่อนบ้าน
เพื่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ซึ่งในตอนแรกเพื่อนบ้านก็แทบจะจำเขาไม่ได้
เพราะสภาพของเขาดูแย่มาก สตีเวนได้กล่าวภายหลังว่าในขณะที่เขากำลังล่วงเกินเจนนิเฟอร์ อยู่บนพื้นห้องนั่งเล่น โจชัวมีอาการตื่นตระหนกแล้วก็วิ่งเข้ามาบอกว่าวิลเลียมได้หนีไปแล้ว เมื่อสตีเวนได้ยินเช่นนั้นเขาจึงลงมือทำให้เจนนิเฟอร์เสียชีวิตทันที เมื่อสตีเวนได้ยินเช่นนั้นเขาจึงทำให้เจนนิเฟอร์เสียชีวิตทันที จากนั้นชายทั้งสองก็ลงมือเผาบ้านของครอบครัวเพอร์ตีทันที ทั้งคู่หลบหนีออกไปก่อนที่ไฟจะลามไปทั่วบ้าน เฮลี่และมิเคล่าก็เสียชีวิตเช่นกันจากการสูดดมควัน จากการตรวจสอบพบว่าเฮลี่พยายามหลบหนีจากการพันธนาการของเธอ และวิ่งออกจากห้องนอนของเธอไปสู่โถงทางเดิน ที่พบว่าเธอล้มลงก่อนจะเสียชีวิต เจ้าหน้าที่พบศพของเธอที่ด้านบนของบันได และเจ้าหน้าที่ก็พบรอยไหม้ระดับ สามถึงสี่ ที่เท้าของเธอ ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าเธอเข้าใกล้ไฟมากในช่วงก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพไม่สามารถระบุได้ว่ารอยไหม้นี้เกิดขึ้นก่อนหรือหลังจากเธอเสียชีวิต ส่วนศพของมิเคล่า เจ้าหน้าที่พบอยู่ในห้องนอนของเธอ และเธอยังอยู่บนเตียงนอน เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าแผลไหม้ของมิเคล่าอาจเกิดขึ้นในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ทางด้านโจชัวและสตีเวนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตามองทันทีหลังเกิดเหตุการณ์นี้ และหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมตัวเขาได้ โจชัวได้เขียนลงสมุดบันทึกของเขาว่าวิลเลียมเพอร์ตีเป็นคนที่ขี้ขลาดมาก และอ้างว่าเขาสามารถจะช่วยครอบครัวของเขาได้ ถ้าเขาต้องการที่จะช่วย โจชัวบอกทนายความของเขาว่า หลังจากที่เขาเข้าไปในบ้านแต่ละหลังแล้ว เขาจะไปที่ห้องที่มีคนกำลังนอนหลับอยู่ และฟังเสียงของพวกเขาหายใจ โจชัวบอกว่าที่เขาทำเช่นนี้เพราะเขารู้สึกสนุกและมีความสุข ในเดือนธันวาคมปี สองพันสอง เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาลักทรัพย์ สิบสอง กระทง เขาถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา เก้า ปี พร้อมกับทัณฑ์บนพิเศษอีก หก ปี โจชัวถูกคุมขังในเดือนเมษายนปี สองพันเจ็ด ซึ่งเขาถูกนำตัวไปคุมขังอยู่ที่ซิลลิแมน ซึ่งที่นั่นเขาได้พบกับสตีเวนเฮย์ ชายผู้ที่จะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของเขา การพิจารณาคดีของเขาเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายน ปี สองพันสิบเอ็ด และในวันที่ สิบสาม เดือนตุลาคม ปี สองพันสิบเอ็ด เขาถูกตัดสินว่ามีความผิด สิบเจ็ด กระทง และในระหว่างการพิจารณาคดีคณะลูกขุนเจอกับหลักฐานที่น่ากังวลมาก รวมถึงการชันสูตรพลิกศพของเหยื่อ และภาพที่โจชัวถ่ายในโทรศัพท์มือถือของมิเคล่า เมื่อคณะลูกขุนหลายคนเห็นวิดีโอที่โจชัวบันทึกไว้ในโทรศัพท์ พวกเขาถึงกับน้ำตาตกและเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คณะลูกขุนทุกคนได้ลงความเห็นให้ลงโทษประหารชีวิตแก่โจชัว และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม ปี สองพันสิบสอง โจชัวถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษ โจชัวได้แถลงระหว่างการพิจารณาคดีว่า เขาพูดถึงความละอายความผิดหวังและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น โดยกล่าวว่าฉันจะไม่มีวันพบกับความสุขภายใน ชีวิตของฉันจะดำเนินต่อไปจากความเจ็บปวดที่ฉันก่อไว้ ตอนนี้นาฬิกากำลังเดินอยู่ และฉันเป็นหนี้ที่ฉันไม่สามารถจ่ายคืนได้ และประโยคที่เขาพูดทำให้เขาถูกลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม โจชัวพยายามจบชีวิตตัวเองแต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ ทางด้านสตีเวนเฮย์ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาอาชญากรรมครั้งแรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อเขาอายุได้ สิบหก ปี เขาถูกปล่อยตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แต่เขาละเมิดเงื่อนไขการรอลงอาญาของเขา ในอีกเจ็ดสัปดาห์ต่อมา สตีเวนถูกจับกุมมาแล้วเกือบ สามสิบ ครั้ง และเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในเรือนจำ เมื่อวันที่ ห้า เดือนตุลาคมปี สองพันสิบ สตีเวนเฮย์ถูกตัดสินว่ามีความผิดใน สิบหก จาก สิบเจ็ด กระทง ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมในเชสเชียร์ ในวันที่ แปด เดือนพฤศจิกายน คณะลูกขุนก็ได้ลงมติให้สตีเวนได้รับโทษประหารชีวิตเช่นกัน และเมื่อวันที่ สอง เดือนธันวาคมปี สองพันสิบ สตีเวนถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างเป็นทางการ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้รับโทษให้เหลือแค่ติดคุกตลอดชีวิต เช่นเดียวกับโจชัว ในการให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนตุลาคมของปี สองพันสิบเก้า สตีเวนบอกว่าเขาเป็นบุคคลข้ามเพศ และกำลังเข้ารับการบำบัดด้วยฮอร์โมน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนเพศขณะที่เขาอยู่ในเรือนจำ และเขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลินดาเฮย์ ดอกเตอร์วิลเลียมเพอร์ตี ดอกเตอร์วิลเลียมเพอร์ตี ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์นี้ ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในคืนแห่งโชคชะตาในหนังสือเล่มหนึ่ง และดอกเตอร์วิลเลียมก็ได้พบกับความรักอีกครั้ง เมื่อเขาได้พบกับคริสตินปาลัฟ ในขณะที่เธอเป็นอาสาสมัครที่ Pertee Family Foundation ในฐานะช่างภาพ ในปี สองพันสิบสอง วิลเลียมได้แต่งงานกับคริสติน ทั้งสองมีลูกชายคนเล็กด้วยกัน ซึ่งตั้งชื่อว่าวิลเลียมเพอร์ตีที่สาม ตอนนี้วิลเลียมเพอร์ตีอายุ หกสิบหก ปีแล้ว และเขาบอกว่าเขาไม่เคยลืมภรรยาคนแรก และลูกสาวของเขาเลย แต่เวลาช่วยให้ความเศร้าโศกของเขาคลายลง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ